หนึ่งใบหน้าหารู้ไหมนั่นคือร้อยความรู้สึก นี่คือนิยามที่ผมให้กับอาวุธชิ้นนี้ สวัสดีครับท่านผู้กล้าผมเทาโก้ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องแนวทางการเล่นค้อนให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกัน ก่อนที่จะรู้แนวทางคุณต้องรู้จักพื้นฐานของอาวุธชิ้นนี้ให้ได้เสียก่อน ถ้าคุณรู้จักแล้วคุณข้ามไปก็ได้ครับ ผมใส่เวลาไปแล้ว เอาเรามาเริ่มที่ท่าแรกกันดีกว่า เป็นการกดหมัดหนึ่งที เป็นการเหวี่ยงอาวุธไปข้างหน้า ระยะการโจมตีคือระยะใกล้ ท่านี้จะเป็นการเช็คระยะตัวเองและจังหวะของศัตรู ต่อไปจะเป็นการกดแบบเดียวกัน แต่เพิ่มเติมคือจากการกด1ครั้งเป็น2ครั้ง เป็นคอมโบพื้นฐานที่เหมาะกับคนที่คิดอะไรไม่ออก ว่าจะออกกระบวนท่าไหนในสถานการณ์ที่มันยุ่งเหยิง ท่าต่อไปจะเป็นการกดหมัดบวกล่าง เป็นท่าอีกท่าหนึ่งที่เช็คระยะ และเป็นท่าที่เรียบง่ายต่อการใช้งาน ท่าต่อไปจะเป็นท่าหมัดบวกขึ้น เป็นการโจมตีที่รวดเร็ว เป็นกระบวนท่าที่สุดอเนกประสงค์ในการทำคอมโบ และการขัดจังหวะศัตรูได้ดี ท่าต่อไปจะเป็นการกดหมัดบวกหลัง ท่านี้เอาให้สั้นๆคือ ถ้าโดนหัวมีร้อง แต่ระวังในการใช้หน่อยเพราะว่าระยะมันสั้นมาก ต่อไปเป็นท่าสุดมหัศจรรย์อีกท่าหนึ่งโดยการกดหมัดบวกหน้า ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าถ้าคุณโจมตีด้วยสิ่งนี้แล้ว โอกาสที่คุณจะตีฟรีได้สูงมากๆ ไม่ใช่แค่ตีฟรีนะครับ หลายกระบวนท่าเริ่มจากท่านี้ ต่อไปจะเป็นท่าประจำตัวของอาวุธนะครับ บางอาวุธจะมีท่าไม่เหมือนกัน แต่ผมขอพูดอาวุธชิ้นนี้นะครับผม แต่รูปแบบการกดเหมือนกันโดยการกดเดินหน้าบวกหมัด2ครั้ง อาวุธชิ้นนี้จะมีคุณสมบัติเหมือนกันกับท่าทีแล้ว แต่ต่างกันหน่อยตรงที่ว่าเราต้องใช้ความแม่นยำที่สูงขึ้น และจำนวนความเสียหายก็เพิ่มตามไปด้วย และนี่ก็คือพื้นฐานทั้งหมด ต่อไปจะเป็นแนวทางนะครับ ไป คุณจำได้หรือไม่ที่ผมพูดว่าหนึ่งใบหน้าหารู้ไหมนั่นคือร้อยความรู้สึก ตรงประเด็นครับ เพราะอาวุธชิ้นนี้มีความยืดหยุ่นสูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับที่เฉียบขาด การรุกที่ทรงพลัง การเล่นให้ง่ายก็ทำได้ หรือการเล่นท่ายากก็ยิ่งดี และมีความสร้างสรรค์ในการสร้างความเสียหายต่อเนื่องที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในเกม อีกอาวุธหนึ่งก็ไม่เกินจริงมากนัก หรือพูดง่ายๆนะครับ มันคืออาวุธที่คอมโบเยอะที่สุดในเกม และอาวุธประเภทนี้โจมตีโดนหัวได้ง่ายด้วยครับ อ้าวถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วมีข้อเสียหรือเปล่าล่ะ มีอยู่แล้วครับ ถึงอาวุธนี้จะมีบางท่าที่ยาว แต่ส่วนใหญ่มันเป็นระยะสั้น ที่เราต้องพยายามเข้าไปชิดศัตรูเพื่อทำความเสียหายสูงสุดใส่ศัตรู นี่คือข้อเสียข้อที่ 1 ต่อมาเป็นข้อเสียข้อที่ 2 คือ อาวุธชิ้นนี้ถ้าพลาดจะโดนสวนได้ง่ายมากๆ แค่นี้แหละ ข้อเสียข้อที่ 2 ต่อไปจะเป็นคำแนะนำนะครับ จะมีอยู่ 2 ช่วงระยะด้วยกันคือ ระยะแรก ช่วงหัดเล่น และระยะสุดท้าย ช่วงมือโปร ช่วงแรกเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนท่าของอาวุธชิ้นนี้ให้ได้ดีเสียก่อน เพราะอาวุธชิ้นนี้มีความรอบด้านสูงมากคำแนะนำในช่วงระยะแรกก็คือ จงเริ่มให้ง่าย เริ่มยังไงก็ได้ให้เข้าใจท่าบางท่าให้ง่ายที่สุดครับ อย่าเพิ่งไปทำอะไรให้มันซับซ้อน และคุณจะมีช่วงวิวัฒนาการไปถึงระยะที่ 2 ก็คือระยะมือโปร ระยะนี้คุณต้องเค้นศักยภาพของอาวุธชิ้นนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสร้างความเสียหายสูงสุดให้กับศัตรู แต่แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าเริ่มให้ง่ายไว้ เดี๋ยวคุณจะคิดต่อได้เอง ผมขอยกบทความภาษาอังกฤษของท่านซุนวูจากพิชัยสงครามมานะครับ โดยจะมีบทความว่า Plan for what it is difficult, what is easy. Do what it is great, what it is small. จงวางแผนสิ่งที่ยากในขณะที่มันง่าย จงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะยังเล็กน้อย เริ่มให้ง่ายเข้าไว้นะครับ ต่อไปนี้จะเป็นอาวุธที่เหมาะกับอะไรบ้าง อาวุธชิ้นนี้จะเหมาะกับการเล่นทุกรูปแบบหรือทุกคอนเทนต์ ด่านธรรมดาด่านทั่วไปไปจนถึงด่านบอสก็สามารถเล่นได้ และอาวุธชิ้นนี้จะเหมาะกับคนที่สามารถปรับตัวกับทุกสถานการณ์ได้ดี ปรับตัวได้คุณเทพมาก ต่อไปจะเป็นบทสรุปของอาวุธชิ้นนี้นะครับ คือ อาวุธชิ้นนี้มีข้อดีเลยตรงที่มีความรอบด้านสูง สามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบ และอาวุธชิ้นนี้สามารถทำความเสียหายต่อเนื่องได้ดีมากๆ ต่อมาคือข้อเสียนะครับ คืออาวุธชิ้นนี้ระยะสั้น และโดนสวนได้ง่ายคำแนะนำของผมก็คือช่วงแรกคุณต้องเริ่มให้ง่ายไว้ซะก่อน พอมาถึงช่วงที่ 2 ก็คือช่วงที่คุณเล่นเก่งแล้ว คุณจงรีดศักยภาพของอาวุธชิ้นนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อสร้างความเสียหายสูงสุดให้กับศัตรู และอาวุธชิ้นนี้จะเหมาะกับทุกคอนเทนต์ทุกด่าน อย่างที่ 2 คืออาวุธชิ้นนี้จะเหมาะกับคนที่สามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ ต่อมาจะเป็นการให้คะแนนสำหรับความเล่นยากเล่นง่ายสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 5 ระดับด้วยกัน ก็คือ ง่ายมาก ง่าย ปานกลาง ยาก และยากมาก มาดูกันสิครับว่าผมจะให้คะแนนแบบไหน 3 2 1 ปานกลางครับ หากคุณฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ คุณจะรู้ความหมายว่าหนึ่งใบหน้าหารู้ไม่นั่นคือร้อยความรู้สึก และนี่ก็คือเทคนิคการเล่นค้อน หากเสียงผมแปลกๆผมก็ขออภัยด้วย เพราะคลิปนี้อัดนานมาแล้ว ตอนที่ผมไม่สบาย หากถูกใจผมและอยากติดตามผมกด Subscribe ไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้กล้า และก็ก่อนจากกันไป เหมือนเคยครับ ความสุขคือพลังชีวิตของ จักรวาล